สองหนึ่งสอง
แต้มแต้ม
หนึ่ง
แต้ม
เต้นไปเต้นไป
แต้มแต้มมานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนั้นแหละแต้มกินข้าวยัง กินข้าวยังหมดมื้อเนี่ยกินข้าวยัง เมิดมือนี่กินข้าวยัง โอ้เต็มปากเลยเต็มปากเลย
เราไม่ได้มันเต็มปาก
ว่าว่าได้มาเต็มปากอยู่
หัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยกันหัวด้วยกันอีก
มามา
ไปอีก
จริงเต็มปากมันเราไปเลย
เร็วเร็ว กินข้าวยังหมดมื้อกินข้าวยัง
ยัง
กินข้าวยังเดี๋ยวดิ
เต็มปากเลย
กินข้าวยังกินข้าวยัง เนี่ยหนูกินข้าวยังลูกกินข้าวยัง ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าหัวเราะดิ
ปากมันเรา
เดี๋ยวอยู่เต็มปากอยู่เดี๋ยวเออโอเค
เอาค่ายออกก่อนเอาค่ายออกไปออกไหมค่าย
เป้ากลืนน้ำติละยำน้ำ
เออตอนนี้ กินข้าวยังมันกินข้าวยัง เอ้ย
ไปใกล้
โกหกนี่หว่า
ไปใกล้
โกหกแน่นอน
ไปใกล้ไปใกล้ไป
อ่านี่นี่นะครับจับเด็กโกหกหน่อย
เด็กบ่ถือเฮ็ดไปทั่วเด้อผู้นั่นก็ได้
นะครับ
ไปอีกไปอีกไปใกล้ไปหาเต็มปากไป
นี่นะครับจับเด็กโกหกหน่อยร้องยังไม่ได้กินข้าว
เจ้ามาก
หมดมือกินข้าวยังเนี่ยแต้มหมดมือกินข้าวยัง ฮะ
เนี่ย
เฮ้ยจะไปหลอกดูแพะอีกไม่ไป
ตำกันแล้วนี่ตำกันแล้ว
เนี่ย
ฮะ มานี่ก่อนเร็วดิ
ไป
ตามไปดูแพะนะ
ไปไปหาตา
มามามานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนยืนยืน
ให้ตำเบิ้งแน่ให้ตำ
เออเออเออยืนตรงนี้ก่อนเร็วเร็วเร็ว
ตาเบิ่งไปให้ตาเบิ่งเลยไปให้ตาเบิ่งไปเร็วๆไป
เร็วเร็วแต้มเร็ว
ไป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  เอาไปให้ตาเบิ่งถือไปถือไปให้ตาเบิ่งน้ำไป
เออ ไหนมาเบิ้งเนี่ย โอ้โหหล่อป่ะไหน
ไปไป
หล่อยังหล่อยัง หล่อยัง ฮะ
เออเต็งตาตาให้
หล่อยัง หล่อยังครับ เอ้ยเยี่ยมนะไม่บอกยังอ่ะทีนี้ไม่พูดยังเนาะแหมทีนั้นบอกกินข้าวกินยังบอกหล่อยังอันนี้ไม่พูดยังหล่อ
หัวเราะก้อนหัวเราะก้อนหัวเราะก้อน
หัวเราะก่อน หัวเราะให้ฟังก่อน เฮ้ยไม่ต้องดู
หัวเราะก่อน
ฮ่าฮ่ากัน
ภาคก่อน
หัวเราะก่อน เออทำไปได้ทั่วทีป
เห็นกันเศร้าใส่กันเศร้าเนาะ เอิ้นกันเอิ้น